การแข่งขันแบดมินตันโอลิมปิกที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นนะครับวันนี้ผลงานของทัพนักกีฬาทีมชาติไทยต้องบอกว่าประเภทหญิงเดี่ยวเนี่ยน้องเมรัชนกนะครับโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยการพลิกกลับมาเอาชนะนักกีฬาจากมาเลเซียไป 2-1 เกมครับแต่สำหรับเรื่องของประเภทคู่ผสมนะครับต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายที่บาสและปอป้อจอดเพียงแค่รอบ 8 ทีมหลังจากแพ้ให้กับนักกีฬาจากญี่ปุ่นไป 2-1 เกมครับ การแข่งขันแบดมินตันในศึกโตเกียวโอลิมปิกที่ประเทศญี่ปุ่นวันที่ 28 กรกฎาคมมีนักกีฬาไทยลงแข่งขันทั้งหมด 2 ประเภทพร้อมกันใน 2 คอร์ต โดยแบดมินตันประเภทหญิงเดี่ยวรอบแบ่งกลุ่มน้องเมรัชนกอินทนนท์นักกีฬาแบดมินตันมือ 6 ของโลกจากไทยลงสนามพบกับโซเนียเซียมือ 35 ของโลกจากประเทศมาเลเซียในเกมแรกเป็นโซเนียที่เอาชนะไปได้ก่อน 21-19 แต่ในเกมที่ 2 เมเริ่มเล่นฟอร์มเก่งกลับมาได้ตีได้อย่างเด็ดขาดและแม่นยำขึ้นส่งผลให้พลิกสถานการณ์กลับมาเอาชนะไปได้ 2 เกมรวด 21-18 และ 21-10 ผ่านเข้ารอบ 16 คนสุดท้ายไปได้สำเร็จ
ก็ต้องยอมรับว่าวันนี้เขาก็เตรียมตัวมาดีมากค่ะ ซึ่งเมย์เองเมย์ก็พยายามเล่นให้เป็นตัวตัวเองที่สุดถึงน้อยถ้าวันนี้แพ้ เมย์เองเมย์ก็จะทำให้ดีแบบว่า ก็ใส่ให้ดีที่สุดอะค่ะ แต่ว่าวันนี้อาจจะแบบมีเกร็งมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ยอมรับอะค่ะว่ามีเกร็งบ้าง
ด้านการแข่งขันแบดมินตันคู่ผสมบาสเดชาพลและปอป้อทรัพย์สิรีแบดมินตันคู่ผสมมือ 3 ของโลกจากไทยลงสนามพบกับคู่มือ 5 ของโลกจากญี่ปุ่น คู่ผสมไทยโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมเอาชนะไปได้ก่อน 21-15 ในเกมแรก แต่ต่อมาในเกมที่ 2 และเกมที่ 3 พวกเขาพ่ายให้กับญี่ปุ่นไปอย่างน่าเสียดายโดยเฉพาะในเกมที่ 3 ที่ไล่กันมาแต้มต่อแต้มจนสุดท้ายมาเสียในช่วงท้ายแพ้ไป 14-21 และตกรอบไปอย่างน่าเสียดาย หลังจบการแข่งขันบาสปอป้อร้องไห้ระหว่างการเดินมายังจุดสัมภาษณ์ก่อนจะขอบคุณทุกกำลังใจพร้อมกับยอมรับว่ารู้สึกเสียใจที่ไม่สามารถเดินทางไปถึงเป้าหมายได้
ก็ถือว่าวันนี้เขาก็เล่นแก้เกมมาดีค่ะ เราก็ พลาดผิดพลาดเองเสียง่ายด้วย
ก็เกมนี้เราเป็นฝ่ายรับเยอะด้วยครับก็โดนเขาบีบมาเยอะเรายังแก้ไขไม่ค่อยได้
เกมที่ 2 กับเกมที่ 3 ของเราตอนนั้นเรารู้สึกยังไงบ้างครับตอนที่
ก็พยายามที่จะแก้เกมกลับมาให้เราได้บุกครับ แต่ว่ามันก็ เขาก็พยายามไม่ได้โยนเหมือนกันต่างคนต่างไม่โยนแต่ว่าเราเป็นฝ่ายโยนก่อน
ค่ะก็ขอบคุณทุกคนค่ะที่เป็นกำลังใจให้ก็ครั้งนี้ ก็ถือว่าก็ยังไม่สำเร็จค่ะก็จะพยายามต่อไป
ครับก็ถึงว่าครั้งนี้เรายังไปไม่ถึงเป้าที่เราวางไว้ก็ อยากขอบคุณทุกคนที่คอยให้กำลังใจทุกคนนะครับก็ เราจะกลับมาให้เร็วที่สุด
สุดท้ายนี้อยากให้ฝากอะไรถึงแฟนกีฬาชาวไทยที่รับชมอยู่ที่ประเทศไทยหน่อยครับ
ค่ะก็ฝากแฟนๆชาวไทยนะคะก็ช่วยเชียร์ก็ยังมีนักกีฬาเหลืออยู่ที่ยังไม่ได้ลงแข่งขันค่ะก็เป็นกำลังใจกันเยอะๆด้วยค่ะ
ครับก็ถึงเราจะตกรอบแล้วแต่ก็ยังมีนักกีฬาไทยคนอื่นก็อยากจะฝากเป็นกำลังใจให้คนไทยทุกคนครับ
สำหรับการแข่งขันแบดมินตันไทยยังมีนักกีฬาเหลือลงแข่งขันทั้งหมด 3 คนในประเภทเดี่ยวทั้งหมด ประกอบไปด้วยแบดมินตันหญิงเดี่ยวรัชนกอินทนนท์และบุษนังอึ้นบำรุงพันธ์และแบดมินตันชายเดี่ยวกันตพลหวังเจริญ